มันนั่งไม่ได้อ่ะ ไม่ถ่าย ไม่มีใครบอกหรอ ว่าถ่ายรูปในห้องแต่งตัวมันเสียมารยาท แล้วคนจะชื่นชมฉันมากแค่ไหน ที่เปิดโปงเห็บหมัดในวงการ นี่คุณจะให้ฉันขายตัวเหรอ ฉันเป็นดารานักแสดงนะ ไม่ใช่กะหรี่ในวงการ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดาวค่ะ สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ค่ะ
ดาวต้องรีบกลับบ้านนะคะ แม่ห่วง ขอแค่ให้ชีวิตดาวดีขึ้น ดาวก็พร้อมจะแลกทุกอย่าง
แบรนด์นี้ชื่อ I am Pear ไม่ได้ชื่อแบรนด์ของน้องสาวพลอยอันติกา
แค่ฉันใส่ชุดเธอเนี่ย มันก็เป็น พี อาร์ ชั้นดีอยู่แล้วนะ
แบรนด์มันจะดีก็เพราะว่าแพรทำดี มันไม่ใช่เพราะพี่สาว พี่พลอยเขาต้องไม่เด็ดแน่เลยอ่ะ ไม่งั้นพี่ไม่ควงสาวเที่ยวทุกคืนหรอก
ในเมื่อพี่สาวไม่มีเวลาให้ น้องสาวต้องทำหน้าที่แทนแล้วนะ
เรื่องเซ็กก็ส่วนเรื่องเซ็กเรื่องรักก็ส่วนเรื่องรัก ไม่เห็นต้องหาข้ออ้างดีๆ เพื่อเป็นคนเลวเลย ไม่เห็นต้องแคร์เลย
ต้องเสีย อะไรมากมายอยากได้ ฉันยอมแลกไป